ลิฟ
ดื้อ
นั่นรูอะไร
รูปู
อืมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อลองแย่เข้าไปดู
พี่แบมเล่นแบบมีผีโอเคไหม
ไม่เล่นขี้เกียจเล่น
เล่นเธอเล่นเธอเล่น
ขี้เกียจเล่น
เล่นนะนะนะป๊า
ครับ
พี่แบมไม่เล่นอ่ะ
พี่แบมเล่นหน่อยเร็ว
เล่นไหนแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก
ไม่เปิดมาทำไม
มาหาคิตตี้
มาชวนเธอไปดูหนัง
มาชวนเธอไปดูหนัง
หนังเรื่องอะไร
อีหนูเผาผี
ฉันไม่มีเสื้อใส่
เดี๋ยวฉันแบ่งให้เดี๋ยวฉันซื้อเดี๋ยวฉันให้ยืม
ฉันให้ยืม ฉันไม่มีสตางค์
เดี๋ยวฉัน
ออกให้
เดี๋ยวฉันออกให้
ขี่รถหรือขี่เรือ
ขี่เรือหรือขี่รถ
ขี่รถหรือขี่เรือ
ขี่รถหรือขี่เรือ
แสงแก้วอะไรแสงแก้วจะขี่รถหรือขี่เรือ
ก็ตอบสิลูก
ขี่เรือ
โอ๊ะ อ่ะขึ้น ตัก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 
โอ้ขี่รถ
หมี
เออ ที่ยัง
ปากเธอทำไมถึงแดง
เพราะฉันทาลิป
แก้มเธอทำไมถึงดำ
เพราะฉันปัดแก้ม
ผมเธอทำไมถึงยาว
ดำ เพราะฉันยาวไม่ค่อย